สวัสดีค่ะ จากบริษัทบ้านระเบียงขาวจำกัดนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมา คุยกันเรื่องว่า เวลาคุณเกษียณแล้วเนี่ยคุณเคยคิดไหมคะว่าคุณอยากจะอยู่ที่ไหน นะคะ หรือคุณจะทำอะไร นะคะ หลายคนเลยค่ะกำลังคิดว่าเอ้ยตอนนี้ฉันอายุ 30 และ 40 แล้วเอ้ยวันนี้ฉันยังไม่มีทรัพย์สินเลย หรือว่าเอ้ยฉันอยากจะมีแบบ ทรัพย์สินสักอันหนึ่งไว้ทำรายได้ แล้วฉันก็สามารถทำ ตัวเนี้ยไปจนถึงเกษียณได้เลย หรือเอ๊ะตอนนี้เนี่ยถ้าฉันเกษียณแล้วเนี่ยฉันจะใช้ชีวิตยังไง หลายคนตั้งคำถามแบบนี้อยู่ในใจถูกต้องไหมคะ แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำแล้วก็ยังคิดอยู่นะคะ วันนี้เรา ทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้ววันนี้ค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพนะคะ เวลาเกษียณแล้วแน่ๆค่ะ บางทีอาจจะอยากกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด หรือบางคนอาจจะ อยากจะไปซื้อที่ต่างจังหวัดเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านปลายชีวิตที่จะแบบรีแลกซ์สบายๆทำงานนะคะ คือหลายคนคิดกลับไปกลับมาแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เราเชื่อว่า ในความคิดใน mindset ของแต่ละคนเนี่ย สุดท้ายเวลาเกษียณแล้วเนี่ยก็ต้องไปหาที่อยู่อาศัยถูกไหมคะ ที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันสบายนะ มัน อยู่ได้แล้วธรรมชาติสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าวันนี้คุณชอบ ทรัพย์สินหรือคุณชอบอสังหานะคะ การซื้อที่นะคะต่างจังหวัดคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเรามีที่ต่างจังหวัดแล้วหนึ่ง คุณจะ ไปดูแลยังไงถ้ามันไกลเกินไปถูกไหมคะ โจทย์ข้อที่1สมมติว่าวันนี้คุณอยากได้บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดที่คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนักเพราะว่าถ้าไกลมากคุณก็ไปดูแลได้ไม่ทั่วถึง นะคะหรือว่า คุณจะไปทำธุรกิจที่นั่นยังไงถูกไหมคะคุณก็จะต้องดูว่าเอ้ยเอาที่มันใกล้ๆหน่อยขับรถไปง่ายๆนะคะแล้วก็ธรรมชาติจริงๆไม่ใช่ว่าสุดท้ายไปเป็นสังคมเมืองที่สุดท้ายคุณก็ไม่อยากไปอีกนะคะ โจทย์ข้อแรกของคุณคือ ถ้ามันต้องไม่ไกลเมืองมากนัก แต่ยังมีธรรมชาติให้คุณอยู่ นะคะประมาณ200โลไม่เกิน300โลเราก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์คุณนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะคะข้อที่2ในระยะเวลาที่สมมติว่าที่คุณจะสร้างบ้านสักหลังนึงนะคะ แล้ววันนี้คุณยังไม่ได้อยู่ คุณต้องบางคนต้องกู้เพื่อไปผ่อนบ้านหลังนั้น หรือบางคนไม่ได้กู้ก็คือใช้เงินสดสร้างก็แล้วแต่นะคะแล้วในระยะเวลา ที่คุณสร้างไว้แล้วทิ้งไว้ มันจะเกิดประโยชน์ไหม จะมีคนดูแลให้คุณไหมนั่นคือข้อ2ที่คุณกังวลถูกต้องไหมคะ แล้วข้อที่3เราเป็น ต้องทำงานทุกวันเราตรวจงานไม่ได้เราไม่มีคนตรวจงานเราไม่มีคนดูแลให้เวลาเราจะกู้แบงก์หรือจะเราก็ไม่มีเวลาทำคือเราไม่มีเวลาเลยแบบเนี้ย เราจะทำยังไงแล้วสุดท้ายเราจะไปทำธุรกิจอะไรที่ตรงนั้นหรือเปล่า ในบั้นปลายชีวิตเพราะฉะนั้น3ปัญหาข้อนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่เราคิดเราเชื่อว่าทุกคนก็ยังอยู่ในหัวอยู่ ทีนี้เรามีคำตอบนิดนึงค่ะว่า ทั้ง3ข้อนี้เราสามารถแก้ให้คุณได้ยังไงนะคะ อย่างข้อแรกเนี่ย เรามองว่าที่ดินที่หัวหินนะคะการซื้อที่หรือสร้างบ้านมันไม่มีวันลดลงวันนี้คุณอาจจะต้องกู้แบงก์อย่างสมมุติว่าวันนี้คุณต้องกู้แบงก์ 15,000 นะคะอาจจะเป็นเงินต้นสักประมาณ 10,000 บาทยกตัวอย่างเฉยๆนะคะดอกเบี้ยอาจจะอยู่ประมาณ 5,000 วันนี้คุณอาจจะเสีย 5,000 เป็นดอกเบี้ยถูกไหมคะแต่ 10,000 ก็คือการเก็บเงินของคุณนั่นแหละ ถูกไหมคะทีนี้คุณทำยังไงคุณถึงจะไม่รู้สึกว่าคุณต้องเสีย 15,000 หรือเสีย 5,000 ดอกเบี้ยไปฟรีๆเพราะว่า คุณ 10,000 คุณถือเป็นเงินเก็บอยู่แล้วแล้วคุณได้ที่ดินซึ่งมีแต่จะขึ้นจะขึ้นบ้านก็มีแต่บ้านกับที่ดินมีแต่จะราคาขึ้นถูกต้องไหมคะไม่มีราคาตกหรอกนะคะและที่ดินเนี่ยหัวหินขึ้นเร็วมากนะคะทีนี้คุณก็กำลังกังวลว่าเรา 5,000 ดอกเบี้ยที่คุณจ่ายอยู่ทุกปีทำยังไง วิธีก็คือระหว่างที่คุณทำบ้าน ซื้อที่ที่หัวหินถูกไหมคะสร้างบ้านแล้วคุณก็ต้องผ่อนแบงค์ 5,000 ดอกเบี้ยเนี่ยเราจัดการกับมันยังไงคะปล่อยเช่าสิคะ จะบอกว่าตลาดหัวหินเนี่ยคนที่ไปเช่าบ้านอยู่แบบประเภทปี2ปี3ปีเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไปทำงาน นักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติที่เขาไปเช่าบ้านอยู่ประเภทแบบประพีเกษียณแล้วทำงานออนไลน์ได้ พวกนี้นี่คือเขาจะใช้ชีวิตเช่าบ้านแบบเป็นปี2ปีได้เลย คือคนเหล่านี้เราสัมผัสได้เพราะว่าเราทำบ้านเช่าอยู่เรารู้ว่าคนเช่ารายเดือนแบบ long term เนี่ยมันมีเยอะมากแล้วแต่ละคนเนี่ยเช่าเกินปีทั้งนั้นบางทีเนี่ยอยู่ยาวถึง4ปี5ปีเลยก็มีบางคนถึงขั้นแบบอยากจะซื้อบ้านเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ที่หัวหินแล้วเขาชอบนะคะ แล้วเอ๊ะพอเราได้บ้านเช่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะเราฉันหาตลาดก็ไม่เป็น ระเบียงขาวจัดการให้ค่ะระเบียงขาวสามารถจัดการนะคะหาคนมาเช่าให้คุณได้เอาแล้วถ้าเวลาเช่าใครจะไป ดูแลบ้านให้ใครจะดูคอนแทคให้ใครจะดูอะไรให้ระเบียงขาวดูให้ค่ะ เห็นไหมคะว่าวันนี้มันมีคนจัดการให้คุณหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดูแลที่นะคะ มีที่ให้คุณเลือก มีบ้านเราสร้างให้คุณได้ เรามีบ้านตัวอย่างเป็น10หลังรับประกันเลยว่าบ้านยังไงก็เสร็จ แล้วเราก็ไม่หนีไปไหนด้วย เพราะว่าบ้านเราก็อยู่ที่นั่น แล้วเราก็มีบ้านอีกเป็น10หลังที่เป็นเช่ารายเดือนอยู่ที่นั่น แล้วก็มีบ้านตัวอย่างอีก3หลังให้ลูกค้าเข้าไปเลือกไปชมได้นะคะ มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าเป็นมอลเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยเช่าให้คุณได้ด้วยเอาแล้วเวลาปล่อยเช่าใครดูระเบียงขาวดูให้ค่ะ นะคะ หรือถ้าคุณไม่อยากปล่อยเช่า คุณทิ้งไว้เฉยๆ ไม่อยากให้ใครเช่าเลย แล้วเวลาฉันจะไปพักสักทีนึงสมมติลองวีคเอนด์อยากจะไปอยู่ ใครจะมาทำบ้านให้ฉันล่ะ ฉันต้องทำความสะอาดฉันต้องดูแลบ้านฉันต้องโซนไว้นั่นไม่ต้องกังวลค่ะ ระเบียงขาวดูแลให้ ก่อนคุณจะเข้าคุณบอกแล้วเราเอาทีมแม่บ้านลงให้ จัดสวนไว้ใช่ไหมคะ แล้วเอาทีมสวนลงให้ เห็นไหมคะว่าชีวิตมันง่ายขนาดนั้นเลย เพียงแค่คุณตัดสินใจว่าวันนี้ คุณอยากจะมีทรัพย์สินสักก้อนหนึ่งไหมที่คุณสามารถดูแลมันได้ ทำรายได้คุณได้ เกษียณแล้วคุณมาอยู่ได้ เกษียณแล้วคุณสามารถมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอยากทำธุรกิจ เกี่ยวกับอสังหาหรือเปล่า หรือคุณอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเช่าหรือเปล่า ถ้าคุณตั้งใจระเบียงขาวสอนให้อีกค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกอย่างตอบโจทย์คุณได้หมดถ้าเพียงแต่คุณสนใจนะคะ ที่ดินสร้างบ้าน ทำธุรกิจเพื่อเป็นบ้านเช่าหรือจะเป็นบ้านพักอากาศตัวเอง แต่หาคนดูแลไม่ได้คนอะไรไม่ได้ เรามีทีมงานเรื่องนี้เรามีทีมงานพร้อม ไม่ว่าถ้าเกิดคุณอยากทำบ้านเช่าอยากจะทำเป็น graphic design อยากจะลงเว็บลงประกาศ ระเบียงขาวบริหารให้หมด ดังนั้นค่ะเราตอบโจทย์ให้กับคุณทุกข้อนะคะ เพียงแต่คุณสนใจ ซึ่งสามารถนะคะทักมาได้ที่ LINE นะคะระเบียงขาวนะคะแล้วก็ไปชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันเลยค่ะ หรือว่าแจ้งมาทาง LINE ก่อนว่ากำลังจะเข้าไปชมบ้านตัวอย่าง อยากชมบ้านประเภทไหนเดี๋ยวมีน้องๆพนักงานพาให้ชม นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราฝากข้อมูลไว้เท่านี้ ให้คุณไปตัดสินใจก่อน ให้คุณไปคิดก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังหาอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ติดต่อมาที่ระเบียงขาวได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ